สวัสดีครับ ก็ว่างๆครับผม วันนี้ไม่ได้ออก ไปไหนพอดีมีธุระไปจันทร์มา กลับมาก็มาทำไอ้ตัวนี้ต่อ นะครับ กฐินเทพาครับผม ก็ handmade ทำมือล้วนๆ ก็ใช้ อะไรนะสว่านครับพวกเจาะรูตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้นั่นเลยยังไม่ได้แต่ง กำลังจะแต่งอยู่ครับ นี่ครับโดยรวม ใช้ นี่เลยครับตัวนี้เลย ขัด แล้วก็ นี่ครับบุ้ง ขัดไม้ ไว้ขัดตาม ร่องตามรูนี่ครับเนี่ย พอดีได้ รางทำรางขึ้นรางไว้แล้วทีนี้นี่ครับไม้รางอยู่2ตัว 1.30 เมตร จะลองมาใส่กับตัวนี้ เนื้อคล้ายไม้สัก เหมือนกันนะครับในไม้กฐินเทพานะครับเนี่ย น้ำหนักก็อยู่ประมาณโลกว่ามั้งนี่ อันนี้หนังเจียขัดแล้วก็แต่งอีกทีครับ ยังไม่เนียน ฝั่งนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับลายมันกระพี้ฝั่งนี้เป็นกระพี้หน่อยข้างบนจะติดกระพี้ ก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ ปิดท้ายด้วยไม้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลายเหมือนพยุงนะครับ ครับเดี๋ยวขัดแต่งก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงอัพลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณครับ